สวัสดีครับวันนี้เรามา อ่าพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Film Channel กันนะครับสวัสดีครับ
ชื่อเฟิร์สค่ะ
ชื่ออุ้มค่ะ
โอเคน้องอุ้มน้องเฟิร์สวันนี้ก็มาพร้อมกันที่เ n นแมนนะครับอ่าน้องอุ้มเป็นไงบ้างครับวันแรกที่เริ่มทำงานวันนี้มีทัศนคติกับ Middleman อย่างไรบ้างครับ
ต้อง นับถือน้องเฟิร์สที่แบบว่า ทั้งเรื่องเอ่อ อ่ะเหมือนเรื่องเรื่อง basic ก็คือแบบว่าคั่ว กาแฟนั่นนี่การรับออเดอร์
น้องเฟิร์สนี่เหรอ
ไลน์
ค่ะ
เก่งไม่อวยเลยเหรอ
น้องก็น่ารักนะคะ
อืม อายุห่างกันเท่าไหร่นะสองคน
เอ่อหนูยี่สิบสามค่ะ
อ่าน้องเฟิร์สสิบแปด
หนูสิบห้าค่ะ
อืม
นะ
สิบห้า
อึ้ง
เด็กสู้ชีวิตเห็นไหมมีความรับผิดชอบตื่นแต่เช้ารับผิดชอบดีมากเลยอ่ะ น้องเฟิร์สพูดมั่งเลยแนะนำ
ก็ ตั้งก็ตั้งแต่ทำงานมาก็นับเป็นว่าหนูกำลังจะเข้าเดือนที่สี่แล้วก็จากแรกๆที่ว่ายังมีการโลกอยู่ที่ว่าแบบยังแบบกลัวว่าจะทำออกงานมาแบบงานออกมาไม่ได้ไม่ดีแต่ว่าคือตั้งแต่อยู่มาก็จะสี่เดือนแล้วเนาะก็แบบ มีความแบบ เออเราก็ แข็งมากขึ้นทำแบบโดยที่ว่าเราไม่แบบเลิกกักแล้วอะก็เลยแบบว่าคือหนูชิลแล้วอะไรอย่างงี้ก็ พร้อมแบบ เออทำงานต่ออะไรอย่างงี้ก็
เฟิร์ส
ชิวๆค่ะ
เฟิร์ส
เอ่อหนูยังไม่เคยทำงานการบริการที่แบบว่าเป็นคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารโดยตรงมีแค่แบบว่าช่วยงานที่ร้านแม่นิดหน่อยส่วนแบบเป็นเบื้องหลังแบบว่าช่วยเคลียร์ทำความสะอาดนั่นนี่แล้วก็จากที่มหาลัยก็คือหนูเคยฝึกงาน
ครับ ครับ
เป็นแบบว่าหน้าเคาน์เตอร์สำนักงานการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ จะบอกท่านผู้ชมว่าจบปตรีแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่เด็กแล้วนะหน้ายังไม่ถึง
ใช่
นะครับแล้วเราจะมีแนวทางพัฒนา Middleman ไปอย่างไรฮะถ้ามามีมีส่วนร่วมตรงนี้
เอ่อก็ พยายามปรับเปลี่ยน เมนูเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาการบริการลูกค้าให้ดีขึ้นแล้วก็คอยอัปเดตผ่านโซเชียลให้แบบว่าเอ่อเปิดการมองเห็นให้ลูกค้าใหม่ๆด้วยค่ะ
เฟิร์สครับน้องเฟิร์สก็เห็นแนวทางการพัฒนาและบุคลิกเขาก็นิ่งๆแล้วก็เซอร์เซอร์ดูๆแล้วลูกค้าคอมเมนต์อะไรบ้างคะ
ลูกค้าไม่เคยคอมเมนต์ complain อะไรค่ะ
ลูกค้าไม่มาจีบไม่มาอะไรมั่งเลยนี่อยู่ทั้งสวย
ไม่เคยหนู
โอ้โห
หนูน่าจะเป็นประเภทที่ว่าหนูเงียบๆด้วยแต่ว่าบริการลูกค้าก็จะยิ้มแย้มตลอด
ดุดันจริง อ่า
ไม่เคยหน้าบูดหน้าเหวี่ยงใส่ลูกค้า
เยี่ยมมากเลยนิ่งเขาหน้านิ่งเขาหน้านิ่งเชิญชวนลูกค้าหน้ายิ้มหน้ารับแขกน้องอุ้มนั้นเป็นบุคลิกที่เซอร์เซอร์ของเขาคือเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคนละสไตล์
อืม
เรามาพัฒนาพร้อมกันกับ Middleman นะครับวันนี้พี่ซูมมาอยู่เรายึดเลย ไม่ไม่อยู่เรายึดเราทำงานกัน
<laughs>
เร่งการขายเราใช้ไอเดียของเราเลย มีอะไรฝากถึงลูกค้าที่ชมอยู่ตอนนี้บ้างฝากไว้
อ่า ฝากร้าน Middleman ด้วยนะคะ มีเมนูที่อร่อยหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็เมนู signature ของร้านก็แนะนำเลยค่ะ
โอเคครับน้องอุ้มครับ
ก็อยากให้มาทานร้าน Middleman เยอะๆค่ะ เพราะว่าคือตอนนี้ต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมาก มีทั้งขนมน้ำที่พร้อมบริการลูกค้ารสชาติเราไม่ต้องห่วงค่ะถูกปากลูกค้าแน่นอน
คือรับสมัคร
อยากให้แวะมานะคะ
มากลัวน้องอุ้มเหนื่อยแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูรองรับอยู่ด้านหลัง
เออโอเค
โอเคค่ะ
อ่าก็วันนี้ก็ขอฝากน้องอุ้มกับน้องเฟิร์สด้วยค่ะโอเคลาไปเลยค่ะบอกลาเลย
อืม อ้าวสวัสดีค่ะ